มาครับ เรากลับมาอยู่กับ Hornet แล้วก็ Hollow Knight Silksong ที่วันนี้เราจะไปตีบอส <laughs> ไง โอ้ย ผมแบบตื่นเต้นมากเลยนะ เพราะว่า จุดมุ่งหมาย เอ่อ quest มันคือตรงนี้ แต่ผมคิดว่าน่าจะมีไปต่อแน่ๆ ก็เลยแบบ มันน่าจะเป็นเหมือนแบบ อืม ถ้าเทียบแล้วมันคืออะไร อ้วนผอมเหรอ ของ Dark Souls ประมาณนั้น ก็วันนี้เราจะไปด้วย Reaper ผมไม่มั่นใจว่าตัวเองจะใช้อย่างอื่นแล้วรอด เพราะงั้นก็น่าจะเป็น Reaper ที่พาไป ก่อนที่จะเริ่มรบกวนกดถูกใจ กดติดตาม กดซับ กดกระดิ่ง กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็น อ่า จะเรียกว่ายังไง เพื่อก่อนที่จะดูความทรมานของผม แล้วก็เห็นว่าหาดใหญ่หรือภาคใต้ที่ท่วมอยู่ โดยเฉพาะหาดใหญ่ที่ว่านี้ก็น้ำลงแล้ว แห้งเกือบจะหมดแล้ว ก็ดีใจด้วยครับ แต่น่าจะฟื้นฟูกันขนาดใหญ่น่าดูก็เป็นกำลังใจให้นะครับ โอเค ถ้าอย่างนั้นป่ะ ไปกันเลยดีกว่า ปรับของเดี๋ยวค่อยไปปรับเอาตอนนู้น โอ้ แต่ความจริงผมก็มีของที่ต้องซื้อนะ แต่ช่างมัน หรือซื้อก่อนดี ผมสงสัย ตอนนี้ ตอนนี้สงสัยแค่ตัวนี้อย่างเดียว ส่วนเรื่องหน้ากากเนี่ย มัน มันต้องหาอีกสามชิ้น เพราะงั้นก็เลยเฉยๆอยู่ อันเนี้ยผม ผมซื้ออันนี้แล้วกัน ผมสงสัยแค่อันนี้แหละ ว่ามันเอาไว้ทำอะไร เดี๋ยว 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 ขอติดตั้งก่อน โอเค ไป เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นครับ โอเค โอเค เรามาแล้ว ส่วนเรื่องไอ้นี่ผมก็รู้แล้ว เหมือนมันค้างได้แป๊บหนึ่งอะ เนี่ย มันค้างได้แป๊บหนึ่ง เออ ถ้ากดอยู่มันก็ยังอยู่ มา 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 สติ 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 สติมากับสติแตก เป็นเส้นขั้นบางๆตอนเนี้ย เฟสนี้ยังง่ายนะผมว่า ไม่ไม่ไม่ ผมไม่น่า อย่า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 ปักธงตัวเองขอร้อง โอ้โหเขาดีไซน์บอสเจ๋งมากเลยอะ อย่างชอบอะ โอ้โห ยังอุตส่าห์จะโดนอีกเนาะ โอ้โห มาแล้วมาแล้ว แต่ผมเหลือเลือดแค่สองอ่ะ อ๋อลืมดูเส้นตัวซ้าย มาครับ กลับมาแล้ว โอ้โห ความจริงเรากลับ กลับมาเก็บของก่อนได้นะ แล้วผม เรา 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 เราออกไปก่อน โอ้ มือเหงื่อออก อ่า โอเค โอเค ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เฟสแรกนี่ไม่ควรเสียเงินนะ เอ้ย ไม่ ไม่ใช่ไม่ควรเสียเงิน ไม่ควรเสียเลือด โห ผมว่าก็ดีอยู่นะ โอ้ย ลืม ลืม โอ้ย ลืมอ่ะ โอเค โอเค ใจเย็นๆ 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 โอ้โห ไม่น่าเข้าไปเลย โอ้โห ทำไมผมถึงเข้าไปวะ มามามา ของจริงที่จะโดนดอกเดียว โอ้โห ลืมดู ลืมดู โอ้ย พอเข้าเฟสสองแล้วตายเร็วทุกรอบ มามามา รอบที่ อ่า สาม มา อย่างน้อยก็ยังไงก็เสียเลือดแน่ๆอ่ะ ดูทรงละ ผมขอเติมก่อนแล้วกัน มันเลือดมัน ผมไม่แน่ใจว่าเลือดมันเป็นเซตเดียวกันหรือเปล่า หรือมันแยก เป็นหลอดเลือดรวมหรือหลอดเลือดแบบแยกกัน คือถ้าเป็นหลอดเลือดแบบ แยกก็ยากหน่อย แต่ถ้าหลอดเลือดรวมก็ง่าย ง่ายขึ้นมานิดนึง โอเค จังหวะ โอ้โห เจ๋งอ่ะ ชอบว่ะ เขาดีไซน์บอสแบบโคตรดี ประเด็นก็คือไอ้เฟืองที่เราได้มาก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรได้นะ โอ้โอ้โอ้ อื้อหือ โอ้โห อย่า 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 โอ้โห เดี๋ยว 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 ผมต้องทำความเข้าใจกับวิถีมันใหม่ว่ะ เพราะบางทีผมคิดว่าผมหลบถูกแต่มันไม่ถูก เอ๊ะ มัน มันมีแต่แรกหรือว่า คือให้ทำอะไรอ่ะ มัน quest ใหม่ใช่ไหม ไปล่าชุดขาว สิบหก ชุด อืม โอเค เรื่องนั้นไว้ค่อยว่ากัน part นี้ยังไงก็บอสเท่านั้น เพียงแต่ถ้าผมร้อนจัดๆก็คลิปนี้ก็จะตัดจบทันที โอเค เดี๋ยวมาคุยกับเชียร์มาแป๊บหนึ่งขอขั้นนิดนึง หรือไม่ขั้นดี ไปดีกว่า ผมช่างมันแล้วกัน เชียร์มาก็ทีหลังอะตอนเนี้ย โอ้โห คนกลับมา คนมาเยอะขึ้นเยอะเลยนะ อ๋อ <chuckles> ผมตายก่อนไปถึงห้องบอส หรือผมควรเอา เอาไอ้นี่สองจังหวะออกวะ ฮิวสองครั้งอะ เริ่ม เริ่มรู้สึกว่าบางทีมันก็เสียจังหวะการแบบ เสียจังหวะการฮิว โอ้ย ทำไมโดดไม่ขึ้นน่ะลูกสาว โอ้โห แล้วทำไมไม่ตีวะลูก ฮอเนต ผมว่าผมกดตีแล้วนะ มั่วสุดๆตอนนี้ มั่วสุดๆ มันมีแพทเทิร์นตายตัวไหม ไม่แน่ใจ แต่เฟสแรกอะ มันผ่านตั้งแต่รอบแรกแล้ว เพราะว่ามันเป็นจังหวะช้า ถ้าเป็นจังหวะเร็วแบบนี้ตั้งแต่แรกผมน่าจะไม่ผ่าน โอ้โห ลืมใกล้ โอเค ใจเย็นๆ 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 เริ่มไม่เย็นแล้วสาวเอ้ย เริ่มไม่เย็นแล้ว โอ้โห จริงว่ะ มันเสียจังหวะจริงๆนะ ไอ ไอฮิวสองจังหวะอะ แต่มันดีตรงแบบ เหมือนผมยื้อเกมได้อะดิ ผมแบบ เอาไงดีวะ โอเค ดวงดีจัดๆ โอ้โห ไม่ให้เข้าไป โอ้โห ทำไมผมไปตรงนั้นวะ โอ้โห ทำไมไม่เกาะไว้วะ ถ้ารอบนี้ผมตายเร็ว ผมขอไปเคลียร์หัวกับเชียร์มาแป๊บหนึ่ง ผมรู้สึกว่า ถ้าเล่นต่ออีกนิดนี่ผมจะร้อนแบบร้อนร้อนรุ่มเลย หัวนี่คือแบบมีไอขึ้น เฟสหนึ่งนี่คือยังคุยได้นะ แต่เฟสสองนี่คือแบบ ถ้ามัวแต่คุยนี่คือเสียสมาธิเลย มันควรเป็นระดับ no damage อะ ในมุมมองผมตอนเนี้ย โอ้ย โดดไม่ทัน โอเค โอเค เฟสแรกจบเร็วจัดรอบนี้ รวมร่าง มันน่าจะแยกเลือดกันเนาะ เอ้ย มันน่าจะรวมเลือดกัน โอ้โห แค่เฉียวๆยังโดนอีกเหรอ อื้อหือ โอเค โอเค ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ได้อยู่ ไหวแหละ หนักกว่านี้ก็เจอมาแล้ว สำหรับผมนี่คือซาเวจคือที่สุดแล้ว หลังจากนั้นบอสอื่นผมไม่รู้สึกว่าแม่งซาเวจขนาดนั้นเลย แม่งซาเวจสมชื่ออะ ซาเวจบีทไฟอะ โอ้โห ผม ผมหัน ผมอนาล็อกไปขวาแล้วนะเว้ย โอเค โอเค โอ้โห เฮ้ย สองแล้วว่า เฟสสาม เฮ้ย มาดี มาดี เฮ้ย จังหวะมันเริ่มไม่ตรงกันนี้ ใช่ไหม เออ ใช่ จังหวะเขาเริ่มไม่ตรงกันแล้ว โอ้โห เดี๋ยว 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 ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ โอ้โห โอ้ ผมต้องหยุดแบบหยุดพูดเลยอะ ขอแค่สามเฟสเถอะนะ ไม่เอาถึงสี่นะ ได้โปรด โอ้ My God My God เลยว่ะ เวละ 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 เฮ้ย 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 จริงไหม เอาแล้วทำไมอีกตัว เฮ้ย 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 ทำไมอ่ะ ทำไมเพลงมันดูเศร้าลงอ่ะ แบบแฟน แฟน เออ รู้สึกแย่เลยว่ะ ทำไมผมรู้สึกสังหรณ์ไม่ดีวะ หมาย หมายความว่ายังไงอะ ผมไม่ค่อยเข้าใจ ไม่ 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 ไม่รู้สึกดีใจเลยอะ เอ้า เอาจบจริงอะ เฮ้ย จบจริงเฉย เอ้า งงเลย งงเลยคนดู โคตรงงเลยตอนนี้ อ๋อ ใช่ ตรงนี้มันไม่มีแมป ผู้แสวงบุญของฟาลูมอันเป็นนิรันดร์ ผู้ถูกเลือกที่หาได้ยากยิ่ง ซึ่งได้ขึ้นมาถึง ธรณีประตูบานสุดท้ายนี้ จงฟังคำขอของเรา จงส่งมอบมัน เพื่อที่เจ้าจะได้ผงาดขึ้น และเห็นการแสวงบุญ เอ่อ ก็คือจะได้เห็นจุดสิ้นสุดของการแสวงบุญของเรา เราปรารถนาที่จะได้ยินบทเพลงของเหล่า Architect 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 นี่ อ่า ผมสถาปนิกปะ หรือว่าอะไรวะ ณ แกนกลางของป้อมปราการของเรา พวกเขาคือผู้ค้ำจุนอาณาจักรของเรา กำแพงของมัน พื้นของมัน และเสียงของมัน แม้ในขณะที่ผู้อื่นเงียบงัน เราปรารถนาที่จะได้ยินเสียงของเหล่าผู้พิทักษ์ภายในห้องนิรภัยอันยิ่งใหญ่ พวกเขาคือผู้พิทักษ์ ประวัติศาสตร์ของพวกเรา คำอธิษฐานของเรา และความลับของเราตลอดกาล เราปรารถนาที่จะได้ยินท่วงทำนองของเรา conductor ผู้ควบคุมผู้กำกับ ซึ่งอยู่สูงตระหง่านในหอคอยที่ส่องประกายของพวกเขา พวกเขาคือผู้แบกรับภาระอันหนักอึ้งที่สุด ผู้ที่จะนำพาแผ่นดินของเรา มุ่งไปสู่ความ เอ่อ ยิ่งใหญ่ ตลอดไป ผู้แสวงบุญแห่งฟารูม อันเป็นนิรันดร์ จงรื่นเริงแด่เราด้วยบทเพลงสามส่วน เพื่อเจ้าจะได้ผงาดขึ้นเหนือและสักการะต่อหน้า หัวใจอันศักดิ์สิทธิ์ของอาณาจักรเรา อย่าบอกนะว่าเราต้องไปหาของ เอ่อ ไปหาบทเพลงมากล่อมพวกนี้อีกอะ กล่อม กล่อม รอเรือ กล่อม ลอลิง อ๋อ จริงด้วย อ๋อ เรียนรู้เมโลดี้ เพื่อให้สามคนนี้พอใจ อ๋อ Vault Keeper Architect แล้วก็ Conductor อ๋อ อันนี้ อันนี้เรา เรายังไม่ได้ไปส่งที่ เอ่อ <chuckles> มันคือที่ไหนแล้วนะ นูอะ นู ถ้าผมจำชื่อไม่ผิด โอเค อันนี้คือการปลุกเขาขึ้นมาใช่ไหม โอเค อย่างที่เราสัญญากันไว้ว่า part นี้จะ มีแค่บอสก็มีแค่บอสแค่นั้น เพราะงั้นก็อย่างอื่นก็จะ ตัดเลยตอนแรกผมอะนึกว่าน่าจะยาวกว่านี้ น่าจะระดับชั่วโมง แต่นี่รู้สึกว่าไม่น่าถึงนะ ผมไม่มั่นใจ แต่เดี๋ยวตอนตัดก็น่าจะรู้ว่ากี่นาที คนดูก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าตอนนี้ มันกี่นาทีคลิปนี้ โอเค ตอนแรกนึกว่าจะติดนานกว่านี้ โห แต่อย่างที่แบบมีคนดูบอกว่า Reaper นี่คือ the best จริงๆ แต่ผมว่า มัน มันตีช้าไปนิดนึง โอเค ขอ พูดตรงๆ ผมไม่อยากพูดคำนี้เลย แต่ผมต้องขออภัยขอโทษทุกท่านด้วยที่ ดูมาจนถึงจุดนี้ เผอิญว่าบอสตัวนี้ได้ผมไปไม่ถึงสิบอะ น่าจะ สี่ห้า ครั้งเองมั้ง เผอิญว่าอย่างน้อยผมก็ฝีมือพัฒนาขึ้นนะนะ แน่จริงก็มาดิวะ อ่า ใช้คำนี้เลยได้ปะ โอเค ถ้าอย่างนั้นก็เสียใจสำหรับผู้ที่ไม่ได้เห็นผมทรมานขนาดนั้น รบกวนกดถูกใจ กดติดตาม กดซับ กดกระดิ่ง กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็น เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผม ไว้ <sighs> ไม่อยากกดแมปดูเลยว่ะทุกคน แต่ผมคิดว่ามันน่าจะแบบ ใหญ่ขึ้นเยอะมากๆอ่ะ เพราะห้อง เพราะ เพราะแมปตรงกลางมันยังโล่งอยู่ ไว้มาสำรวจใหม่ part หน้าแล้วกันครับ part นี้ก็ลากันเท่านี้ก่อน เอ้ย ไม่ถึงสิบ พูดได้เลย บอสตัวนี้ผมขิงได้เต็มที่อ่ะ ไม่ถึงสิบ ความจริงมันควรชนะนานแล้ว ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับ